ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้
ท่านเจ้าพระยาขอรับ
อืม
เมื่อคืนนางแตงอ่อนได้ปฏิบัติท่านดีหรือไม่ขอรับ
ดีกับผีอะไร ลูกสาวเจ้าอ่ะ ไม่ดูแลข้าแม้แต่น้อย
ท่านเจ้าพระยาขอรับอดทนหน่อยนะขอรับ ให้กับผมคอยอบรมสั่งสอนนางลูกไม่รักดีให้กลับมาคอยดูแลท่าน ให้เวลากับผมหน่อยนะขอรับ
ขุนเดช
ขอรับ
ท่านนำตัวขุนแผนไปขังไว้ที่ไหน
เรือนขังทำขึ้นเป็นพิเศษขอรับท่านเจ้าพญา
อืมท่านอาจารย์หมอ คนระดับขุนแผนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถามิใช่น้อย ข้าเกรงว่า เรือนขังของชาวบ้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะควบคุมคนระดับขุนแผนได้
พระคุณท่านวางใจเถอะ ข้าเองก็มีความคิดไม่ต่างจากพระคุณท่านหรอก ดังนั้น คืนนี้ ข้าจะให้ขุนเดชนำเชือกอาคมไปมัดพวกนั้นเอาไว้ เชือกนี้ต่อให้สิบขุนแผนก็ไม่อาจทำให้ขาดได้ดอกขอรับ
ดีมากท่านอาจารย์ หากข่าวเรื่องขุนแผนตำหนิติเตียงข้า กระจายออกไปแล้ว ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ดังนั้นหากไม่ลงโทษขุนแผนเพื่อตัดไม้ข่มนามหรือเชือดไก่ให้ลิงดูแล้ว ข้าเองจะมองหน้าข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยี่ยงไร ขุนเดช
ขอรับ
ท่านยังเอาขุนแผนกับเจ้านั่นไปขังไว้ที่จวนเมืองการ
ขอรับ
อ้อแล้วข้าก็จะไปอยู่ที่จวนเมืองการด้วยไปบอกทุกคนให้เตรียมตัวออกเดินทางได้บัดเดี๋ยวนี้
ขอรับท่านเจ้าพญา
อ้าวท่านเจ้าพระยา จะไปจากหมู่บ้านกับผมแล้วหรือขอรับ ถ้าเช่นนั้น ขอให้กับผมนำชาวบ้านและนางแตงอ่อนไปส่งท่าน และคอยดูแลท่านที่จวนเจ้าเมืองได้ไหมขอรับ
อืมพวกเจ้ายินดีที่จะไปส่งข้าอย่างนั้นหรือ
ขอรับ จะไปกันทั้งหมู่บ้านเชียวนะขอรับ ให้เป็นที่เอิกเกริกสมกับฐานะความยิ่งใหญ่ของท่านเชียวนะขอรับ
เออ หากพวกเจ้าทำแล้วสบายใจข้าก็ไม่ขัดดอก ส่วนใครจะเลี้ยงดูปูเสือข้าขนาดไหน ข้าก็ยินดีรับได้ทั้งสิ้น
ย เมื่อเจ้าพระยาเหยียบเรือนนั้นดีแท้ แต่แน่ๆคนเดือดร้อนมีให้ เห็น ต้องต้อนรับยกใหญ่เพราะโดนเกณฑ์ ทั้งแรงงานแรงเงินเห็นอีกามา ให้เลี้ยง ดูปูเสือ ไว้ต้อนรับ คนบุญหนักสักใหญ่ จากมา หา ดุดช้างเหยียบสวนและไรนา ให้ประชาเดือดร้อนแสน ลำเค็ญ อนิจจาขุนแผนเมื่อยามยาก กรรมวิบากมาเยือนมีให้ เห็น ต้องถูกมัด ถูกคราแสนลำเค็ญ แม้แสนเข็นก็ไม่ยอท้อรา
นี่ท่าน จะเดินทางไปที่ใด
จวนเมืองกาญ
อะไรนะ ไปจวนเจ้าเมืองหรือไปทำอันใด
ท่านเจ้าพญาต้องการไปพักที่นั่น เพื่อให้สมฐานะผู้แทนพระองค์อย่างไงเล่า
ข้าขอถามอีกหน่อย แล้วท่านเจ้าพญาจะกลับอยุธยาเมื่อใด
คงอีกนานละท่าน เพราะท่านเจ้าพญา ต้องไปพักอีกหลายแห่งนัก
เช่นนั้นหรือ
ไปอีกหลายแห่ง ก็คงจะไปสร้างความทุกข์ให้กับชาวบ้านอีกหลายแห่งเลยละสิ นี่ท่านขุนแผน ท่านเป็นเจ้าเมืองจริงๆหรือ
อืม นี่เจ้าไม่เชื่อข้าหรือ
ดูจากสารรูปของท่านตอนนี้ ให้มาบอกกับข้าอีกกี่ร้อยกี่พันครั้ง ข้าก็หาเชื่อไม่ ที่ข้าเคยถามท่าน ว่าเจ้าเมืองกับเจ้าพระยาใครใหญ่กว่ากัน ตอนนี้ข้าพอจะรู้แล้วล่ะ
มันคือโชคชะตานะน้องชาย ถึงข้าจะเป็นเจ้าเมือง แต่ก็หาได้พ้นจากโชคชะตาตกอับไม่ และในชีวิตของข้านะ ก็ต้องเจอกับโชคชะตาที่เล่นตลกกับชีวิตขุนแผนมามากมายจนนับไม่ถ้วนแล้วล่ะ
แล้วคราวนี้ ท่านจะมีวิธีที่จะช่วยชาวบ้านยังไงหรือ
เจ้าพญาผู้นี้มีกฤษพระราชทาน ทำให้มันสามารถทำเยี่ยงไรก็ได้ หากว่าจะเอาชนะมันแล้วไซ จะต้องหาของที่สูงกว่ามายับยั้งมันไว้
ฮะ ยังมีของที่สูงกว่านี้อีกหรือ
มีสิ ของที่สูงกว่ากริชพระราชทาน ก็คือดาบอาญาสิทธิ์ หากเราได้ดาบมา เราก็สามารถขัดขวางพญาผู้นี้ได้
ถ้างั้น เราก็ไปเอาดาบกันเลยไหมเล่า
ดาบมันอยู่ในวัง ข้าถูกสั่งห้ามให้เข้าวัง
แล้วถ้า ข้าไปเอาดาบให้ท่านดีไหมล่ะ
เจ้ากล้าหรือ หากถูกจับหรือไม่พอพระทัย จะถูกตัดหัวสถานเดียวนะ
สิงขอนผู้นี้หากลัวตายไม่ ถ้าหากว่าตาย เพื่อได้ทำลายคนชั่วบางคน งั้นข้าก็ยอม
เช่นนั้นข้าขอคิดก่อน ว่าควรทำประการใดถึงจะเหมาะสมที่สุด
ท่านอาจารย์ หยุดทำไมหรือ
คุณเดช ท่านพญาร้อนนัก หาที่พักแถวนี้ก่อน
ครับ ทหาร จัดที่พักด้วย
แตงอ่อน สร้อยเนี้ย เจ้าอย่าได้ถอดเชียวนะ
ข้าหาถอดไม่ จักถอด ก็ต่อเมื่อวิญญาณของข้าออกจากร่างเท่านั้น
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน